ขอบคุณ
អរគុណ
ถึงแล้วครับเราพักกับเอ่อแฟรนไชส์โรงแรมเดิมนะครับ Wonders Hostel นะฮะคืนละ ร้อยหกสิบ บาทเท่ากัน เป็นห้องแอร์นะฮะ ไม่มีคนเลยตอนนี้ห้องนี้เป็นของเรานะฮะพักเดี่ยว เวลาเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยเราต้องทำใจนะ ถ้าเรานอนโฮสเทลเป็นสายประหยัดนะฮะ ก็คือจะมีทั้งนอนกรนนอนตด นอนดึก นอนเสียงดัง ก็คือสารพัดนะฮะเราต้องแบบยังไงเราก็ต้องข่มตาหลับให้ได้อะจริงๆมันหลับอยู่แล้วแหละเพราะว่าตอนกลางวันเราไปเที่ยวเหนื่อยมาแล้วนะฮะ เสียมเรียบวันแรกของเรานะครับมาถึงก็เย็นแล้วนะ เมื่อกี้ก็มี roommate มาอีกคนนะครับ เราคิดว่าเราอยู่ห้องนั้นคนเดียว แต่ว่ามีคนพักกับเราก็เลยทักเข้าไปนะฮะเห็นเป็นเอเชียด้วยกัน ตอนแรกคิดว่าคนจีน ที่ไหนได้เขาเป็นคนกัมพูชานะฮะ เราก็เลยคุยกันไปคุยกันมาขอให้เขาพาไปหาอะไรกินข้างนอก Hi Okay I'm ready
Okay, okay.
<laughs> Hello
Hi.
<laughs> อันนี้คือเพื่อนที่เราได้จากห้องเมื่อกี้นะครับผม Can you tell me your name again?
Uh, one day, or you can call me Dia.
One day Dia
Yeah,
Dia One day or Dia นะครับผม
yeah.
ฝุ่นเต็มเลยฮะตอนนี้เขากำลังก่อสร้างนะฮะ How much do you know about Thailand?
Um, actually, I I translate a movie subtitles when I early age,
อ่า
at my early age, finish university. So I translate lots of Thai movies. There were like English subtitles, but I can almost like understand what Thai people said from that movies.
What? อ่าฮะ โอ้
Yeah,
That's amazing. ตรงนี้เป็นถนนคนเดินเสียมเรียบนะฮะ
yeah.
แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้มันก็จะค่อนข้างเงียบนะ เพราะว่ามันไม่มีคนนะฮะ ก็จะมีเป็นร้านอาหารอย่างนี้บ้าง แต่ว่านักท่องเที่ยวไม่มีเลย
My my favorite pancake, roti.
อ๋อโรตี
Yeah.
Wow, people a lot.
Maybe you can get.
What is your favorite food? I want to eat your favorite food.
Let's try lok lak.
ลกลัก เดี๋ยวจะลองกินลกลักนะฮะเพราะว่ามันเป็นอาหารประจำชาติของกัมพูชานะ
Let's see if they have that.
ตั้งแต่มาอยู่นะยังไม่ได้ลองกินเลยนะฮะ
Okay.
Normally, like this food street, how much
I think it's one point five dollars.
average? No, really?
Yeah, one here.
Here?
Yeah.
Okay, let's go.
But មានអឺយកបាយលកដាក់
She has?
Yes.
Maybe you can order one lok lak and another kind of food.
One. Okay.
Yeah, then we can share.
Okay.
ก็คือจะให้เขาเลือกอาหารอาหารเขมรนะ แต่ว่าทุกอย่างในเนี้ยมันเหมือนที่ไทยเลยอะอย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนข้าวคลุกกะปินะ เนี่ย
សាមទីហ្នឹងណាបងពួកខ្ញុំញ៉ាំពីរនាក់
อือฮึ อืมบรรยากาศรอบๆอย่างนี้นะ เป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะเด็ก น่ารักเหมือนพี่เวียดนามเลยฮะ Almost similar with Vietnam this one. บรรยากาศรอบๆตอนนี้นะครับ อ๋อ มาแล้วครับ
សុំ ចាន មួយទៀតមកអូនចានអត់ទេហើយស្លាបព្រាពីរមក
อืม เสิร์ฟมากับซุปนะฮะ This is beef, right? Beef
Yeah.
ก็คือเนื้อ
Uh
เนื้อผัดกับหอมหัวใหญ่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันน้ำน้ำอะไรนะ
I think it's um tomato sauce.
อ๋อ tomato sauce
Tomato, yeah.
อ๋อ อันนี้มันเหมือนรสดีอ่ะเพื่อน
Um pepper with salt.
ๆ อ๋อ pepper ก็คือต้องบีบมะนาวลงไปแล้วก็ผสมกันอย่างเงี้ย
It's lemon. អឺ
อ๋อ
អូនតែមួយបានអូន អរគុណ
ดูเครื่องปรุง ว้าว เกือบทุกที่ที่เราสังเกตนะฮะ เวลาไปทานเนี่ยเขาจะมีมะนาวไว้ <coughs> ให้จิ้มกับทุกทุกอาหารเลยอะ like this
Right.
บีบมะนาวนะฮะ ใส่กับพริกไทย แล้วก็ผสมนะฮะ แล้วก็เอาเนี่ยนิดๆนะฮะ มาใส่บนเนื้อ แล้วก็ตักกินทีละคำอย่างนี้ มาลองดูนะฮะลุกลัก
It's not spicy.
อืม
I think everything in Thai is spicy. Yeah.
<laughs>
It's a bit salty. Yeah. What is salty in uh Thai?
Salty เค็ม
เค็ม Okay.
Yeah.
เค็มมาก <laughs>
What about in Khmer?
ប្រៃ
Right.
Mm-hmm. Yeah.
น้ำซุปเขาใส่ เอ่อกระเทียมบดเยอะมากๆนะฮะ อืม อร่อยนะ ใครที่อยากมาเที่ยว ไม่ต้องกังวลเลยนะเรื่องอาหารการกินครับ รสชาติไม่ได้แตกต่างจากไทยมาก
Maybe you don't have cocoa in Thailand, so you can try cocoa.
อืม I really wonder that one.
Yeah.
ก็คือเขาบอกชื่ออาหารอย่างหนึ่งมา เราไม่คุ้นชื่อนะโกโก้
Cocoa.
กอโก
Yeah.
ตอนแรกฟังเป็นโกโก้กอโกนะฮะ ยังไม่เห็นหน้าตามันนะฮะ ตอนที่search ดูในเน็ตก็ก็ไม่ได้เห็นอาหารชนิดนี้นะกอโก เดี๋ยวลองไปกินกันนะฮะ Last one. I finish this.
Man. By one, two dollars.
I give you.
You pay me for the soup.
Okay.
Okay.
Thank you. ออกุลเจริญ <laughs> Can I say ออกุลเจริญ
Yes.
อ่าออกุล and ออกุลเจริญ what is the difference?
Tran is uh, a lot. So thank thank you a lot.
เจริญ
Yeah, ច្រើន ច្រើន This is Thai food.
อืม อ๋อ เขาบอกว่านี่เป็นอาหารไทย อ๋อ Thai noodle soup.
Yeah.
Wow, very dark. <laughs> ไฟ
Yeah.
dark ไม่แน่ใจนะว่าในกล้องตอนเนี้ยมันจะเห็นหน้าเราไหม แต่ว่ามันมืดมากๆแล้วถนนตอนเนี้ย เพราะแต่ละที่ก็ปิดเยอะมากๆเลยนะ คาเฟ่แอมะซอนนี่คือจะเห็นทุกที่ทุกมุมเลยนะ อยู่ที่กัมพูชาเนี่ย Do you like this Amazon?
Yes. Very popular with uh, teenagers.
Really?
And you can order and then they cook it for you.
Okay.
Yeah.
Yeah, order.
អត់មានទេ Okay. Uh, they don't have enough ingredients.
อื
Let's
ม
see this one.
โอเค
បាទមានបាទ Okay. He has it.
อ๋อ
ចិត្តបាត់ហើយតាហី
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
មួយហ្នឹងឯង
<laughs>
មួយហ្នឹងឯងខ្ញុំញ៉ាំហើយហើយមួយបានហ្នឹងខ្ញុំអត់ញ៉ាំទេ
អរគុណ แกอ๋อ this one มาแล้วนะฮะอ่า
Yeah.
thank you กลิ่นมันเหมือน อืม เป็นฟักหรือเปล่า
You need some drink?
อ๋อ yeah, just water.
Water.
Yup. เขาจะผสมผักนะ มีฟักทอง
មានម្ទេស គ្រាប់ទេម្ទេស គ្រាប់ បី
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นมะละกอนะฮะ
ហ្នឹង
มีเอ่อถั่วฝักยาว
បាទ កកោ
กอโก
Yeah.
ถ้าเป็นอาหารอีสานนะฮะ เราเราจะทำแกงแล้วก็ใส่ปลาร้าด้วย อันนี้คือได้กลิ่นเหมือนเวลากินแกงฟักใส่ปลาร้า
Lots of uh, lemongrass.
อืม อืม รสชาติมันแบบเหมือนอาหารไทยทุกอย่าง
You have this in Thailand too?
Sorry?
You have this in Thailand too?
This this one you mean? Yeah.
Oh, okay. Some people just eat it and then they eat it with soup later.
อืม
Bite it, yeah.
อืม
Or some people just squeeze it in the soup.
อืม Like this first.
Yeah. Yeah. You don't eat that in Thai?
I eat.
Oh, okay.
Yeah. แล้วก็ like like this.
No, just that and then uh, you scoop one soup and then eat it with rice.
อ๋อ spicy.
Yeah.
อืม
Normally, I just put it in the soup and then squeeze it. So then it's fine.
Like this you mean? อื
Yeah, yeah.
ม
Another one similar to this but less vegetable, we call it green curry.
อืม Green curry.
Yeah. Curry peel.
In in Cambodia language?
Yeah, curry kale.
Really?
Yeah.
Same with Thai language.
Really? អរគុណ
ขอบคุณอ๋อ นี่นะครับร้านอาหารอยู่ฝั่งเอ่อ ตลาดเก่านะฮะ Old Market ก็จะมีร้านข้าวสองร้านนี้นะฮะ ก็มาลองกินได้ นะ
This whole row they sell food, but because of COVID they closed.
อ๋อ คือปกติอะตรงเนี้ยก็คือมีร้านอาหารเยอะ
Yeah.
เยอะมากเลยแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยโควิดก็ปิดตัวไปเยอะเหมือนกัน